สีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโศกไก่ผู้โอกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงทูน นะให้เจ้าเป็นคู่คล้องอยู่สวรรค์สั้นฟ้ายาได้มีทิมฟ้าคือจังดอกโตอายให้เจ้าเป็นคู่แก้วดังกิ่งทองใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย มาเยอะควัน อายว่ามีเงินคำกำแก้วดอกลาบ่ได้ขี่สร้างงาคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรผูกไทยเพื่อจังเขา ก็อายมันคนซัวมือของอายมีไว้ถ้าขีบจะสูบ บ่คือมือของเขามีไว้ถ้ากอดเจ้า กันสิเอาอายไปเปรียบเทียบกับเขาอายก็เป็นคนซัวเบิดปี เบิดปี ให้เจ้าเป็นคู่คล้องอยู่สวรรค์สั้นฟ้าอย่าได้มีทิมป่าคือจังดอกโตอายให้เจ้าเป็นผู้แก้วดังกิ่งทองใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย มาเยอะควัน ให้เจ้าเป็นผู้คล้องอยู่ดอกผีปาซาให้เจ้าเป็นผีบ้ามีแต่แนวปวงยังไปใส่มาใส่มีแต่คนทวงอย่าได้มีความสุขคือจังอาย สาธุสาธุสาธุตายนะแม่ โอ้ยอายว่ามีเงินคำกำแก้วดอกลามาดอยู่ทั้งฟ้าคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรผูกไทยเพื่อจังเขา ก็อายมันคนซัวเมื่อของอายมีไว้ถ้าขีบยาสูบ บ่คือมือของเขามีไว้ถ้ากอดเจ้า คันสิเอาอายไปเปรียบเทียบกับเขาอายก็เป็นคนซัวเบิดดี เบิดดี
อันนี้ มันเป็นคอนโดสองชั้นนะครับผม
มาเยอะควัน เอ
อะไร ฮะ จะตกแล้วนะ แต่งตัวอะไรนะ
วัดแซนด์วิชนะครับผม
เร็ว
เกิดจากประเทศเยอรมนี อร่อยครับ
แม่อยากกินเหรอ
อร่อย